แพ้อากาศเนาะ วันนี้แพ้อากาศเนาะ
อะไรนะคะ
วันนี้แพ้อากาศเนาะเออ
ใช่ค่ะ มันร้อนๆหนาวๆแปลกๆค่ะ
มา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวยิ้มรอก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ ก็เก็บนินจาเดี่ยวไปก่อน เป็นวงผู้ชายที่คู่เยอะ นิดนึงมันร้อนใช่
แต่ฉันชอบลุคนี้นะ ฉันชอบลุคนี้นะ
ขอบคุณ
เออ
เดี๋ยวผมจะยาวขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ไหม ราพันเซลได้อยู่อ่ะพร้อมนะ
โอเค
พร้อมครับ
ห้าสี่สามสองปึ๊บอ่ะบรรยากาศได้มา
อ่ะ
showcase หลังจากที่คิดถึงแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ในที่สุดก็วันนี้ก็มาถึงแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะตั้งแต่ที่เราฝ่าฟันกันมาอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเป็นศิลปินอิสระจนมาถึงได้อยู่กับพี่กึ้งพี่กอฟพามาคือทุกอย่างมันมันเป็น process ที่ยาวนานมากแล้วก็เราต้องผ่านอุปสรรคมากมายอะไรเงี้ยสุดท้ายก็วันนี้ได้มี showcase เป็นครั้งแรกตั้งแต่เราเดบิวต์มาเกือบสองปีอันนี้ก็เป็น showcase ครั้งแรกของเราเลยแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มากันวันนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆใช่ครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ
จริงๆมันกดดันนะเด็กๆพอมาอยู่กับพี่กึ้ง
เออเขาก็แบบเป็น entertainment ชั้นนำ
เออ
ก็ขึ้นชื่อว่า โฟร์ วัน เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมเองมากๆแล้วก็ตัววงมากๆเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้มาทำงานกับผู้มีอิทธิพลทางด้านบริการเพลงไม่ว่าจะเป็นพี่กอล์ฟหรือว่าจะเป็นพี่กึ้งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าก็ค่อนข้างที่จะกดดันอยู่ครับ แต่ว่าเราก็จะทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับผม
ค่ะ
เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยแบบแอบไปไปซุ่มซ้อมกันแบบอย่างหนักเลย เป็นยังไงบ้างกับแต่ละคนทีละคนอ่ะเริ่ม
ก็ ก็ซ้อมกันหนักมากๆครับเหมือนว่าเป็นโจทย์มาให้เราเพลงนี้ใช่ไหมครับเราก็ซ้อมกันแบบ ต่างคนต่างแบบต้องกลับไปทำการบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีอะไรเงี้ยครับเหนื่อยมาก
ใช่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 
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่เราหายไปอะไรเงี้ยแฟนๆจะจำภาพ โฟร์ มิกซ์ ได้ด้วย performance แล้วก็แบบ character แล้วก็ energy อะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราหายไปนานเราก็กลัวว่าเอ้ยพอกลับมาแล้วแบบก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีอะไรแปลกใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องซ้อมกันหนักมากไม่ว่าจะเป็นร้องเป็นเต้นอะไรเงี้ยเราพยายามเปลี่ยน look ทุกอย่างคือแบบ
ใช่ใช่
ให้มัน reborn จริงๆสมกับชื่องานเดบิวต์แบบ comeback ในวันนี้อะไรเงี้ยครับก็เต็มที่กันมากๆทุกคนเลยครับ
วงซ้อมมาคะ
โฟล์คซองก็ ฝึกซ้อมอะไรมาบ้างใช่ไหมครับโฟล์คก็แบบอย่างร้องโฟล์คถนัดใช่ไหมครับแต่แบบโฟล์คอาจจะกลับบ้านไปฝึกแรปอะไรอย่างนี้ใช
อ่า
เพิ่ม skill ในด้านต่างๆอ่า
่
เออ
ใช่ใช่
ครับผมก็จริงๆ เหมือนกับว่าตอนช่วงที่เราเป็นศิลปินอิสระจริงๆ สิ่งที่หนักสุดๆเลยสำหรับเราน่าจะเป็นการคุยงานมากกว่าครับเหมือนกับว่าเรา
อืมใช่
กำหนดทิศทางวงดีกว่าว่าเราจะไปในแนวไหนดี เพราะว่าหนึ่งเลยคือตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็เคว้งคว้างเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็โชคดีมากๆเลยครับ ที่ได้มาอยู่กับ โฟร์ วัน Records ครับผม
แต่แต่ว่านี่ก็คือเปลี่ยนลุคแบบใหม่สุดอะไรสุด
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่
ทำทำไมถึงแบบเป็น
ผม
skinhead เป็นแดง
จริง ๆ แล้วจอร์จอยากทำมาเองตั้งแต่แรกแล้วด้วยครับ
เออ
แล้วก็ไหนๆแบบเฮ้ยไหนๆเราจะเกิดใหม่ทั้งที
เออ
อ่า
เกิดใหม่ไปเลย ไถไปเลยครับผม
ผมด้วย
เออ
ใช่ครับผม
ฟินไปเลย
แต่ย้อนกลับไปความรู้สึกแรกอะค่ะ พอได้รู้ว่าจะได้มาร่วมงานกับวันวันกรี๊ดขนาด
โอ้ยตอนแรกคือพอพี่ก๊อฟบอกว่าเนี่ยมีโปรเจกต์กับพี่กึ้งใช่ไหมคะเราก็แบบว่าเพิ่มวันแล้วก็แบบ เพราะว่าทุกคนคือต้องรู้จัก โฟร์วัน อยู่แล้วแล้วก็รู้จักพี่กึ้งพี่กึ้งคือเป็นแบบที่สุดแล้วทางด้าน business แล้วก็แบบมีแบบทางบันเทิงของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยคือเราแบบ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันเป็นจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะตั้งแต่เราก่อนเราเดบิวต์อะค่ะเราก็มีเห็นค่ายเพลงต่างๆอะไรเงี้ยซึ่ง โฟร์วัน อะเกิดมาก่อนที่เราจะเดบิวต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยพอได้มาอยู่จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากเจอพี่กึ้งครั้งแรกคือแบบว่า สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าสุดท้ายพี่กึ้งก็
<laughs>
friendly น่ารักแล้วก็ให้โอกาสอะไรเงี้ยอยากได้อะไรได้เลยอย่างที่ทุกคนเห็นแบบเสื้อผ้ากี่ชุดเอาเลยเต้นยังไงครูสอนเต้นแดนเซอร์เราไม่เคยมีเพลงนี้พี่กึ้งก็จัดให้เต็มที่เลยครับ
แล้วยังมีวางแผน world tour ให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่อันอันนี้อันนี้ก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
มีครับ ใช่มีแต่ว่าแต่ว่านี่น่ะแอบรู้มาว่าตอนนี้มี
อา
confirm ประเทศแถบละตินอเมริกาแล้วแต่ว่ายังบอกไม่ได้เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
อ่า
ค่ะการการที่แบบว่าเราเองอ่ะเป็น โฟร์ มิก โดดโดดเด่นในด้าน performance อยู่แล้วค่ะการคงความเป็นตัวเราแล้วก็แบบเผยศักยภาพด้านใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันยากง่าย
จริงๆตอนที่เรามาคุยคือก็มันไม่ได้ยากมากครับเพราะว่าเรา โฟร์ มิกซ์ character เราสี่คนมันเด่นมากอยู่แล้วแล้วก็ character ของวงอะไรเงี้ยแต่เราแค่คิดว่าทำไงมันจะ up ขึ้นไปจากเดิมมากกว่าอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามใช่เราพยายามคงคอนเซปต์ของวงไม่ว่าจะเป็นนินจาที่เป็น
Beyond ไปอีกขั้นหนึ่ง
แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยทีมก็พยายาม represent ความเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วน้องๆก็ support ไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อผ้า performance ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ยังคงเป็น โฟร์ มิกซ์ เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการ beyond ขึ้นไปอีกขั้นอะไรเงี้ยครับ
Beyond ไปไปอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะจอนเมื่อกี้แบบมีช็อตแอบเสียน้ำตานิดนึงใช่ไหมคะบนเวทีเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
skinhead ซะแบบเข้มเลยแต่ว่าเป็น
เออ เออเรา
ไม่
sensitive
เราให้ฟังหน่อย
พูดแล้วก็จะร้องไห้แล้วคือ
เอาอีกแล้ว
เราเรา
คือว่าแบบเราก็รอคอยเวลานี้มานานอะไรเงี้ยครับช่วงอย่างที่บอกว่าแบบมันยากลำบากมากๆอะไรเงี้ยครับก็ ดีใจแล้วก็ตื้นตันด้วยครับเดี๋ยวจะร้องไห้แล้ว
อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
จะลองอีกแล้ว
จริงครับคือข้างหลังแบบข้างหลังมันไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยครับคือแบบ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนคิดว่าเอ้ย โฟร์ มิกซ์ เป็นศิลปินอิสระอย่างเงี้ยแต่เราคือเด็กสี่คนที่เป็นศิลปินอิสระคืออะไรมาแล้วแบบมันมีงานมาต้องรับไหมเราต้องคุยกับใครผู้ใหญ่ยังไงมาคุยกับค่ายเราไม่มีผู้จัดการส่วนตัวไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วการที่จะคุยกับพี่ๆหรือแบบการที่จะตกลงเซ็นมาอยู่ที่นี่คือมันมันมี process เยอะมากอะไรเงี้ยแต่เราไม่สามารถมานั่งร้องไห้หรือไปนั่งบอกทุกคนในโซเชียลได้ว่าเราเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วพอวันนี้มันเป็นจริงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
อย่างตัวมิวสิกวิดีโอเมื่อสักครู่ก็แบบ โอ้โฮ แฟน ๆ ที่เห็นกันครั้งแรกนี่กระหึ่มเลย เออ
ร้อนร้อนหนาวหนาว
สำหรับเด็ก ๆ เองได้เห็นกันมาก่อนไหมหรือยังไง?
เราดูหรือยังอ่ะ
อ่ารู้สึกยังไงครับ
ไม่ดูอาจจะไม่ได้ดูเต็มเต็มหรือเปล่าหรือว่า
เออ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเรา reaction กันไปแล้วครับ
อ๋อเนี่ยอ๋อ
แบบ
reaction ไปแล้ว
<laughs> เห็นไปแล้วเห็นไปแล้ว
วันนี้เลยครับอาพูดอาพูดรู้สึกไงครับ
วันนี้
อ่ะอากาพูดหน่อยอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจมากๆ รู้สึกชอบมากๆเลย แต่ว่าเพราะว่ากว่า
เราพูดไม่ค่อยเก่ง
กว่ากว่าจะได้ เอ็ม วี นี้มาเราเหนื่อยมากในวันถ่าย
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยเราถ่ายไปถ้ารวมทั้งหมดที่ไปคือ
อ่ะ
ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อเนื่องเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็คือแทบจะไม่มีเวลาพักเลยอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ
คนนึงเข้าคิวคนนึงเข้าคิวคนนึงเข้าคิวอะไรเงี้ยแบบคนนี้เข้าคิวเสร็จก็ไปถ่ายรูปต่อ
ใช่
มันเหนื่อยมากนะแต่ว่าผลตอบรับออกมาดีก็ดีใจมาก
ค่ามากครับ
ลุคลุคนินจาก็คือแบบใหม่แบบสับเลยใช่ไหมคะลูกใส่แว่นแบบเฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างงี้มาก
ครับ ใช่ครับก็
แบบเรามีส่วนช่วยในการ create อะไรอย่างนี้ได้ไหมลูก
โอ้จริง ๆ เวลาเราทำเพลงอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือเสื้อผ้าหรือคอนเซ็ปต์ต่างๆอะทุกคนค่อนข้างที่จะเปิดให้ศิลปินพวกเราแบบออกความเห็นได้อย่างเต็มที่เลยว่าเราแบบอยากใส่เสื้อผ้าแบบไหนอยากทำผมแบบไหนทำผมสีอะไรอะไรเงี้ยคือ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
คุณเอ่อทางค่ายคือแบบว่า open เราเต็มที่อะไรเงี้ยอย่างนินที่แบบอยากต่อผมยาวอะไรเงี้ยก็คือแบบนินรู้สึกว่าถ้านิน
อ่า
represent ความเป็น แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยครับนินรู้สึกว่านินไม่ติดกับ character ใด character หนึ่งว่าบางเพลงนินอาจจะอยากเป็น feminine look บางอาจจะเป็นแบบ masculine look อะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยนินอยากให้ทุกคนรู้แบบว่า เราต้องรักในการเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับโดยไม่ยึดติดกับด้านนอก
ฝากเลยไหม
แล้วต่อไปล่ะคะแบบเพลงต่อๆไปมันจะยิ่งแบบแข็งแรงอะไรขึ้นกว่านี้อีกไหม
ตอบยากจังเลยนะ
ยังไงครับใช่
เพลงนี้มาก็แบบโอ้โหเต้นกันจัดเต็มเลย
เบรก
อ๋อ
อันนี้อันนี้แหละครับยังเป็นโจทย์
เออเบรกแดนข้างหลังก็ทำขนลุกเลยเมื่อกี้
ใช่ครับอันอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์
อ๋อ
ที่ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันครับเพราะว่าเราเปิดมาโอ้โหก็ขนาดนี้แล้ว
แรงมาก
เอาเป็นว่าก็พวกเราก็ลุ้นเองฝากฝากทุกคนลุ้น
ใช่
ติดตามด้วยนะครับแบบว่า
เป็นเป็นเพื่อนพวกเราหน่อยใช่
คือชื่อวงเรามัน four mix อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น mix มันไม่ใช่แค่เราครับมันคืออาจจะเป็นด้านเพลงด้านอะไรพวกเราอาจจะได้เห็นเพลงแบบแรปทั้งเพลงหรืออาจจะเพลงฟังสบายๆจากพวกเราแต่ว่าเราจะไม่ทิ้งลายความเป็น
ใช่
four mix แน่นอน
ใช่ใช่ character ก็ยังคง
อ่ะฝากถึงยูนิค หน่อยค่ะ ติดตามผลงานลูกตึงเลยลูกอ่ะ
ได้ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคน ยูนิค ทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรา four mix นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไปด้วยนะครับในค่ายใหม่นะครับ ชื่อว่า โฟร์ วันวัน Record นะครับสามารถติดตาม
four one one Records
โฟร์ วัน วัน Record ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตามพวกเรา four mix ทั้ง สี่ คนได้ที่ โฟร์ มิกซ์ดอท
four Mix Official
ออฟฟิเชียลทุกๆแพลตฟอร์มเลย แล้วก็อย่าลืมฟังเพลง Hot and Cool ร้อนๆหนาวๆนะครับได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
ร้อนร้อนหนาวหนาว ใช่ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
เอ๊ะ
ครับ
อ่ะ อินเสิร์ตจ้า
Welcome to Star Society.